พี่นาค
ก็คือพี่นาคอย่างวันนั้นที่แถลงข่าวไปอะไรเงี้ยก็คือเข้าสู่ภาคที่สี่แล้วค่ะเข้าสู่ภาคที่สี่แล้วถ้าภาพยนตร์ใช่เลยค่ะเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องแรกคือพี่นาคแล้วก็ยาวมาเลยทุกปีอะไรเงี้ยไม่คิดเนาะไม่ไม่คิดว่ามันจะร้อยล้านมันเรื่องแรกให้ให้เล่นหนังเราก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยแต่พอมันร้อยล้านอ่ะสองก็ร้อยภาคแรกร้อยห้าสิบใช่ซ้ำแล้วก็ไล่ออกมาอย่างภาคสามที่ติดโควิดก็ก็เฉียดเหมือนกันใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้มาไกลขนาดนี้ไม่คิดเลยไม่คิดว่าเขาจะหนังอาจจะมีต่อแต่เราไม่น่าจะไปต่อ <laughs> ไม่คิดเลยค่ะไม่ไม่คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้เพราะว่าเวลาไปไปต่างประเทศเนอะประเทศเพื่อนบ้านอย่างไปเกาลงเกาหลีไต้หวันไต้หวันเงี้ยเขาเขาก็รู้จักเรานะเราก็แบบอ้าวโอเคนะดีอินเตอร์ <laughs> ป๊อปป๊อปป๊อป
อืม เออ ป๊อปป๊อปนะป๊อปนะ เออไง
คือเราอะคุย character กับกับผู้กำกับว่าจริงๆผู้ character เอ็มเป็นยังไงคือเราก็ทำการบ้านนะว่าแต่ละภาคเราไล่มาไล่เวลมาว่าเราจะต้องเปลี่ยน character ไปมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยมันก็มีการก็มีการเรียนกันเกิดขึ้นค่ะในแต่ละภาคใช่ภาคแรกอะตื่นเต้นที่สุดภาคสองก็จะพัชผูภาคสามเนี่ยไม่ได้คิดอะไรพูดตรงๆเลยก็ก็เล่นไปเหอะเพราะว่าเพราะมันโควิดด้วยมันอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันใส่แมสมันอะไรก็ไม่สนุกแต่ภาคเนี้ยเอ็มมีความรู้สึกว่าสนุกสู้กับภาคแรกได้เลย
โอ
เพ้ราะว่าเป็นเป็นเป็นภาคแรกที่อ่านบทจบแล้วกันอะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าก่อนนั้นเราก็อาจจะขี้เกียจบ้างอะไรบ้างแต่ภาคนี้พอพอ read พอ read บทเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเล่นแล้วตัวละครมันเยอะขึ้นเลย
มาอยู่ในนั้น
ตำนานก็ตำนานก็ไปหากันมาจากไหนตำนงตำนานเยอะแยะ
อันนี้ล่ะ เออแล้วอันแล้วอันนี้
เรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์หมายถึงแขกรับเชิญหรือว่าอะไรยังไง
ฮะ
อีนี่ไม่สบายภาคนี้ไม่กลัวแล้วภาคนี้ชวนภาคนี้น่าจะชวนผีกินข้าวแล้วเพราะว่ามันกลัวมาแล้วไงแต่เซอร์ไพรส์ในในตัวละครดีกว่าน่าจะมีตัวลึกลับ
ที่ที่เปิด ที่เปิดตัวมาวันนั้น
ไม่มาวันนั้นเขาไม่มา
อ๋อเหรอ
เว้ย
บอกได้แค่นี้ว่าดังระดับประเทศ
บอกได้แค่นี้เพราะอยากบอกเหมือนกันดังระดับประเทศนะ
หรือจะเป็นเพื่อนสนิทเรา
ไม่เพื่อสนิทด้วยเอาเป็นว่าไม่ใช่ผู้หญิงละกันค่ะ
อ่าได้แซ่บปะแล้วภาคนี้เราอ่ะ
แล้วก็ ก็ไม่ได้แซบเลยคนอื่นเขาแอบแซบกูแอบแล้วไม่มีเหลือแซบอย่างเดียวตอนเนี้ย คือถ้าคาดหวังใช้คำว่าคาดหวังสองร้อยค่ะเพราะร้อยหนึ่งน่าจะได้อยู่แล้ว
เออเออ
แอบกดดันไหมคะ
คือไม่ ไม่ไม่อยากคิดถึงตัวเลขเลยเพราะว่าพอพอมันเป็นภาคแรกเราก็ไม่คิดว่าจะไปไกลไงเราก็รู้สึกว่าในใจแบบไม่หรอกแต่ก็ก็ร้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะไปสุพรรณหงส์สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ กลาย
อยากเดินพรมแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแดงคือซื้อทำชุดราตรีทุกปีเลยก็เป็นนางเอกพี่นาคไม่หรอกมันไม่มีผู้หญิงด้วยแหละแล้วแล้วหวานสุดไงเขาเลยให้เราอะไรเงี้ย
เออเออ
ไม่ได้มีร้องเพลงหรอกกูจะร้องตอนไหน
เราเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เอ่ยใด
ไม่มีไม่มีค่ะ แต่ไม่รู้อาจจะเอาไปใช้หรือเปล่าอาจจะมี tie-in กลุ่มต้องคุยกับคุณโจ๊กก่อน
เออ การทำงานเบื้องหน้ามัน joy ขนาดนี้เบื้องหลังมันมันเครียดกันขนาดไหน
เบื้องหลังของพี่นาคใช่ปะ
ใช่
เอ็นจะบอกว่าภาพนี้หนักมากล่าสุดเอ่อถ่ายที่โลในกรุงเทพนั่นแหละแถวปริมณฑล กลับมาไม่สบายเลยเพราะว่ายุงมันเป็นยุงป่าอืมใช่มันทรหดหมดเลยฝนตกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแต่ละภาคที่ออกมาก็แบบมีเออเหมือนเหมือนกับมีบทท้าทายกับเราให้เพื่อให้แต่ร้อยล้านดาวรงดราม่าก็มาหาตลอดเลย
ภาคนี้ก็มีนะก็อ๋อ ค่ะ
เปิดตัวทีไรก็คือมีตลอดเลย
เออ
อินเสิร์ตได้เลยค่ะ
<laughs>
เออเนอะทุกภาคเลยอ่ะเป็นไรวะภาคหน้าต้องหยุดยองหยุดเล่นสักภาคหนึ่งก่อนแล้วดูว่ามีดราม่าหรือเปล่า
เออ เออไม่ได้ไม่ได้
มันจะ
เออเราเป็นนางเอก
เออเราคือนางเอกจะหยุดได้ยังไง
อืม
เอาจริงนะอยู่มาไม่ได้กลัวอะไรเลยถ้าบวงสรวงพี่นาคเมื่อไหร่กูเอาแล้วเอาแล้วล่าสุดยังพูดอยู่เลยพูดกับผู้กำกับว่า เฮ้ยเขามีดราม่าทุกภาคเลยเนอะ แล้วภาคเนี้ยใครจะเป็นดราม่านะ
เออ
มึงเปล่ามึงเปล่าอ๋อกูเอง
คือคือว่า
ค่ะก็มีมันก็มี
คือวันวันเราดูล่วงหน้าอยู่แล้ว
ใช่
อ๋อ
รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะต้อง
แล้วแล้วมันดรามันเกิดที่อะไรอ๋อ
ใช่ใช่ไม่มีอะไรแล้วค่ะจบปกติเห็นเขาว่าพี่นาคน่าจะนะเขาให้พูดได้เนาะ
อย่างนี้เมื่อไหร่ เออ
น่าจะปีหน้าค่ะต้นปี
เออพอพูดได้แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันแล้วตอบไง
เธอถามเธอถาม
ต้นปี
ต้นปี
ไม่เผื่อแบบหนังยงหนังใหญ่มาเขาจะได้หลบให้เราไง ปีแล้วชนมาเวลเลยอีดอกแทบช็อกกู ก็ได้ยอดก็จะมาช่วงโควิดด้วยเขาก็ไม่คาดหวังแต่รู้สึกว่า เอาเป็นว่าคุณภาพดีกว่าคุณภาพมันมันมากขึ้น
อ่า
เรื่อยๆทุกภาคอะไรเงี้ยครับ
มันกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนังฐานะนักแสดงเอง
มันสนุกมากกับความเชื่อเนาะคนเราคนไทยชอบอยู่แล้วความเชื่อเรารู้สึกว่ามันเป็นความเชื่อที่แตะต้องได้แล้วก็ปลูกฝังมานานเรารู้สึกว่า มันก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ได้บิดเบือนจากความจริงค่ะแล้วก็นำเสนออะไรเงี้ย
พี่เอมส่งเป็น
ดูได้ทุกเพศทุกวัยแต่ถ้าสมมติว่าก็เอาพ่อแม่มาดูด้วยก็ได้ เผื่อดราม่าอีก